ร่วมสนับสนุนโดย AIS พอนทิพย์สม,มเริองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง KPN ปี2534 เวลาพี่หันกลับไปดูวิทยาที่พี่ประกวดในปีนั้นพี่ยังคิดว่าเออเราอายุขนาดนั้นอายุแค่ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทาได้ขนาดนั้นพี่ก็ภูมิใจในตัวพี่ที่พี่กลับมาครั้งนี้พี่มีความรู้สึกว่าพี่ยังไม่สุดกับมันในช่วงเวลานั้นดีใจมากเลยพี่จะได้กลับมาทําอะไรที่มันสุดๆแล้วมันก็ยังไม่สายเกินไปในวัยอายุขนาดพี่อะค่ะในรอบแรกเนี่ยพี่เลือกเพลงของวิตตี้ฮุสตันชื่อเพลง Queen of the หน มันทำให้พี่มีความรู้สึกว่าพี่แข็มแข็ง Queen of the Night ฉันเป็น Queen of the Night นะฉันจะประทงบลังคืน I got the s t u f that you want I got the thing that you need I got more than enough to make you drop to your knees Cause